นี่นะครับท่านผู้ชมเป็นกิ่งขนุนนะครับที่ผม ตอนไว้แต่ตอนแรกคิดว่าจะไม่ออกรากแล้ว เพราะว่ามันนานนะครับ กิ่งที่ตอนพร้อมกันมันออกไปแล้วแต่กิ่งนี้มันเป็นกิ่งใหญ่ พอผมตอนเสร็จแล้วผมก็มาคว้านตรงนี้ก็ประมาณ สามนิ้วได้นะครับ ตอนนี้ออกรากแล้ว นะครับ ท่านผู้ชมคิดดูถ้าเราตอนตรงถุงตรงนี้เป็นถุงใหญ่ๆเราจะเห็นรากมันช้านะครับแต่ถ้าเป็นเล็กๆมาแบบนี้เราจะเห็นรากเร็ว แป๊บเดียวรากเขาก็จะแทงทะลุกากมะพร้าวมาถึงถุงนะครับ นี่นะ รากก็เริ่มเหลืองแล้ว ผมน่าจะ ใกล้จะได้ตัดแล้วกิ่งนี้ กิ่งนี้มันก็ประมาณนิ้วก้อยนะครับ ประมาณนิ้วก้อยได้นะครับนี่กิ่งนี้ ตอนแรกผมก็คิดว่าจะไม่ออกเหมือนกันนะครับ แต่ ตอนนี้ออกแล้ว หรือเป็นเพราะว่าเรามาคว้านตรงนี้ไว้มันก็เลยออกรากก็ไม่รู้นะครับแต่บางกิ่งที่ตอนอยู่ตรงนี้สองกิ่งก็ไม่ออกแล้วครับนอกมืดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มาทำ กิ่งที่ เอารากของต้นขนุนน่ะมา มาเสียบเข้าไปใน กิ่งที่เราอยากได้นะครับ ต้นขนุนที่อ่อนนะครับที่เราเพาะเมล็ดมา ก็คอยดูอยู่ว่าเพิ่งจะทำได้เมื่อวานนะครับ ตอนนี้ก็ สองวันฝนกับตก พอฝนตกเนี่ยมันชอบน้ำเข้าไปมันชอบขึ้นรามันจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาฝนหยุดแล้วค่อยมา แกะมันนะครับ ให้มันแห้งสักหน่อย นี่นะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถไปตอนกันได้นะครับ ลองทดลองดู กิ่งประมาณขนาดไหนของท่านผู้ชม นะครับ กิ่งที่ผมตอนอยู่ตรงนี้ผมก็ตัดไปแล้วไปชำอยู่นะครับ กิ่งที่ผมเหมาะนี่ผมว่าถ้าเราได้กิ่งประมาณนิ้วก้อยได้มันก็ดีนะครับไปปลูกมันก็ได้ต้นใหญ่เร็ว อันนี้ก็ใกล้จะเอาไปลงปลูกแล้วนะครับท่านนี้เพราะว่าต้นนี้ก็สูงประมาณสักเกิน หกสิบเซนได้นะครับต้นนี้ประมาณสักเจ็ดสิบเซนได้เพราะว่า มันเป็นกิ่งใหญ่อยู่ นี่ขึ้นมายอดถึงตรงนี้นะครับนี่ นี่ยอดเขานะครับกิ่งนี้ ก็คิดว่าน่าจะเอาไปลงปลูกแล้วล่ะสักวันสองวันนี้ ปลูกแรกๆเราก็ชำไว้ในร่มก่อนนะครับถ้าชำไว้ในร่มมันก็ อย่าเพิ่งไปตากแดดถ้าตากแดดแล้วมันจะไม่ค่อยผ่านนะครับ นี่ครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับคลิปนี้ก็คลิปตอนขนุนกิ่งใหญ่นะครับ